ฉลาดรอบด้านด้วยวิถีสามก๊ก สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่หนึ่ง วางแผนก่อนลงมือแบบขงเบ้ง ทำไมบางคนสู้แทบตาย แต่ชีวิตก็ไม่เคยไปไหน นั่นก็เพราะว่าพวกเขาไม่เคยวางแผนตั้งแต่ต้น คุณอาจจะกำลังเป็นหนึ่งในนั้นโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ ฉะนั้นจำไว้ด้วยค่ะว่าถ้าเกิดไม่วางแผนเท่ากับพังตั้งแต่เริ่ม ในสามก๊กนะคะ ขงเบ้งไม่เคยยกทัพไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้า ก่อนลงมือทุกครั้งเขาคิดวางแผนล่วงหน้าเหมือนกับวางหมากบนกระดาน ก้าวหนึ่งที่เขาเดินก็เท่ากับแผนสิบเก้าที่รออยู่ นี่แหละค่ะ ความต่างของคนที่ชนะกับคนที่แพ้ คนธรรมดาจะรีบทำก่อน แต่คิดที่หลัง ส่วนคนฉลาดจะคิดให้ขาดแล้วค่อยลงมือทำ นี่คือเส้นแบ่งบางๆระหว่างความสำเร็จกับความล้มเหลว คุณลองสังเกตในชีวิตจริงดูนะคะ หลายคนทำธุรกิจ เปิดร้าน ลงทุนลงแรง แต่เจ๊งตั้งแต่หกเดือนแรก ไม่ใช่เพราะว่าเขาโง่ แต่เป็นเพราะว่าเขาไม่มีแบบแผน เหมือนกับเดินเข้าป่าโดยไม่มีแผนที่ คุณอาจจะเก่ง คุณอาจจะขยัน แต่ถ้าคุณไม่มีแผนนะคะ คุณก็เหมือนกับนักรบที่ไม่มีดาบ ในที่ทำงานก็เหมือนกัน บางคนไฟแรง ทำทุกอย่างพร้อมกัน สุดท้ายงานเละ เท ไม่เสร็จสักอย่าง แต่บางคนเขียนแผนชัดเจน กำหนดเป้าหมายชัด สุดท้ายเขาก็กลายเป็นคนเดียวที่เจ้านายไว้ใจ แล้วใครจะโตเร็วกว่ากันล่ะคะ ในทางจิตวิทยาเขาบอกว่า สมองของคนเราชอบความง่าย ชอบลงมือก่อนเพราะว่ามันสบายใจ เหมือนกับขับรถโดยไม่เปิด จี พี เอส ตอนแรกก็คิดว่าขับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึง แต่พอหลงทางก็เสียเวลาเสียแรงเสียโอกาส นี่คือกลไกจิตวิทยาที่ทำให้คนส่วนใหญ่พังตั้งแต่เริ่ม ในทางจิตวิทยานะคะ การวางแผนก็คือการบังคับสมองให้เห็นอนาคตที่ชัดเจน เมื่อคุณเห็นอนาคตล่วงหน้า คุณก็จะไม่ตัดสินใจจากอารมณ์ แต่จากเหตุผลที่มั่นคง นี่คือสิ่งที่ขงเบ้งเข้าใจดีกว่าคนทั้งแผ่นดิน ชีวิตไม่ใช่การวิ่งแข่งว่าใครเริ่มก่อน แต่มันคือการดูว่าใครเดินไปถึงเส้นชัย คุณจะเลือกเป็นนักรบที่รีบคว้าดาบ แต่ตายตั้งแต่สนามแรก หรือว่าจะเป็นนักวางแผนที่ชนะทั้งสนามคะ ถามตัวเองดีๆนะคะ ว่าคุณจะอยู่ใน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่พัง เพราะว่าไม่มีแผน หรือว่าคุณจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่พลิกเกมชีวิตเพราะว่าคิดล่วงหน้า จำไว้นะคะว่าถ้าเกิดไม่วางแผน ก็พังตั้งแต่เริ่ม ข้อสองคือการรู้เขารู้เราแบบซุนกวน ทำไมบางคนแพ้ทั้งๆที่มีเงิน มีเส้นสาย มีคนหนุนหลัง นั่นก็เพราะว่าเขาไม่เคยรู้เขารู้เรา คุณอาจจะคิดว่าตัวเองเก่ง แต่ถ้าคุณไม่รู้ใจคน อ่านเกมไม่เป็น ต่อให้มีอาวุธครบมือ คุณก็แพ้ตั้งแต่ยังไม่ออกรบ จำไว้นะคะว่าถ้าไม่รู้เขารู้เรา นั่นก็เท่ากับแพ้ตั้งแต่สนามแรก ซุนกวนไม่ได้เป็นแม่ทัพที่แข็งแรงที่สุด เขาไม่ได้มีทหารเยอะที่สุด แต่เขารู้จักอ่านทั้งเพื่อน ทั้งศัตรู เขาไม่เคยประมาท แม้ว่าคนที่อยู่ข้างๆก็ตาม ในสนามรบเขามองออกว่าศัตรูคิดอะไร ใครจริงใจ ใครตีสองหน้า เขาไม่หลงเชื่อคำหวานของพันธมิตร เพราะเขารู้นะคะว่าศัตรูในวันนี้อาจจะกลายเป็นมิตรในวันข้างหน้า แต่มิตรในวันนี้ก็พร้อมที่จะหักหลังได้ทุกเมื่อเช่นกัน นี่คือรากฐานของการเอาตัวรอด และก็การชนะเกมชีวิต ในชีวิตจริงก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดคุณทำงานในออฟฟิศ เจอเพื่อนร่วมงานที่ยิ้มให้ทุกวัน แต่ลับหลังเขาแทงคุณแบบไม่ทันตั้งตัว คุณลงทุนกับหุ้นหรือว่าทำธุรกิจ เจอคู่ค้าพูดสวยหรู ทำสัญญาหรู แต่พอวันจริง เขาทิ้งคุณกลางทาง เพราะคุณรู้จักเขาแค่เปลือกนอกเท่านั้น แต่คุณไม่เคยรู้จักเขาจริงๆ แต่คนที่รู้เขารู้เรา เขาจะไม่ทุ่มหมดหน้าตักกับใครที่ยังไม่แน่ใจ เขาจะสังเกตพฤติกรรม คำพูด สีหน้าแววตา และก็สิ่งเล็กๆที่อีกฝ่ายพลาด เขาจะวิเคราะห์ว่าคนคนนี้ไว้ใจได้แค่ไหน แล้วเขาก็เดินหมากอย่างชาญฉลาด และผลลัพธ์ก็คือ เขาไม่เคยเจ็บซ้ำเหมือนกับคนที่เชื่อใจไปเรื่อย ในทางจิตวิทยานะคะ เขาบอกว่า มนุษย์เรามักจะเชื่อภาพแรกที่เห็น ยิ้มทีเดียวเราก็คิดว่าคนนั้นจริงใจ พูดดีหน่อยก็คิดว่าคนนั้นซื่อสัตย์ นี่คือหลุมพรางที่ฆ่าคนมาแล้วนับไม่ถ้วน สมองของคุณถูกออกแบบมาให้ประหยัดพลังงานค่ะ ก็เลยชอบตัดสินใจเร็วจากข้อมูลน้อยๆ แต่การจะรู้เขารู้เรา คุณจะต้องฝืนกลไกสมองนี้ค่ะ คุณจะต้องฟังมากขึ้น ถามมากขึ้น สังเกตมากขึ้น คนที่มองลึกกว่าก็คือคนที่ชนะเกม การใช้ชีวิตนี้ไม่ใช่แค่ต้องเก่งที่สุด แต่คือการเข้าใจเกมที่สุด คุณจะเลือกเป็นคนที่เดินไปข้างหน้าแบบตาบอด หรือว่าจะเป็นนักรบที่มองเห็นหมากทั้งกระดานคะ จำไว้นะคะว่า ถ้าเกิดไม่รู้เขาไม่รู้เรา ก็เท่ากับแพ้แน่นอน แต่ถ้าคุณรู้เขารู้เรา คุณไม่จำเป็นต้องสู้ทุกครั้ง แค่เลือกสนามที่ใช่ คุณก็ชนะไปครึ่งทางแล้วค่ะ ถามตัวเองให้ดีนะคะ ว่าคุณอยากจะอยู่ใน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่แพ้เพราะหลงเชื่อ หรือว่าจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่พลิกเกมเพราะอ่านคนได้ขาด ข้อสาม ยอมเสียเล็กน้อยเพื่อที่จะได้ใหญ่แบบขงเบ้ง ทำไมบางคนทำงานมาทั้งชีวิต แต่ก็ยังไม่รวยสักที เพราะเขามัวแต่หวงของเล็กๆจนพลาดโอกาสใหญ่ๆที่เปลี่ยนชีวิตได้ ขงเบ้งสอนชัดเจนเลยนะคะว่า จงยอมเสียเมืองหนึ่งเพื่อที่จะได้ชัยชนะทั้งสงคราม แล้วคุณล่ะคะ ยังติดกับดักกำไรเล็กๆจนพลาดเกมใหญ่ใช่หรือเปล่า ขงเบ้งเขาเคยตัดสินใจทิ้งเมือง ไม่ใช่เพราะว่าเขาแพ้ แต่เป็นเพราะว่าเขารู้ว่าถ้ายอมเสียเล็กน้อยในวันนี้ เขาจะได้ชัยชนะที่ใหญ่กว่าทั้งอนาคต นี่คือความแตกต่างระหว่างคนธรรมดากับคนที่เป็นยอดกุนซือ คนธรรมดาก็จะเก็บเล็กเก็บน้อยจนหมดแรง แต่สุดท้ายนะคะ ก็ไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ส่วนคนที่มองไกล เขาจะไม่เสียดายของเล็กน้อย เพราะเขารู้ว่าของใหญ่กำลังรออยู่ข้างหน้านั่นเอง คุณเคยเห็นไหมคะ บางคนทำธุรกิจออนไลน์ ขายของกำไรนิดเดียว แต่ก็ไม่กล้าลงทุนโฆษณา เพราะว่าเสียดายเงิน สุดท้ายก็ขายไม่ออก ขาดทุนทั้งเวลาทั้งโอกาส บางคนทำงานเก็บ โอ ที ทุกชั่วโมง แต่ก็ไม่เคยกล้าเอาเวลาไปเรียนทักษะใหม่ ผ่านไปห้าปีเงินเดือนก็ยังเท่าเดิม เพราะว่าไม่เคยยอมเสียเวลานิดนึงเพื่ออนาคตที่ยิ่งใหญ่กว่า แม้แต่ความสัมพันธ์ก็เหมือนกันค่ะ บางคนทนคบกับคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าเรา ก็เพราะกลัวเหงา แต่การเสียเวลาชีวิตอยู่กับคนผิด มันคือการขวางโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่จริงๆ ในทางจิตวิทยานะคะ เขาบอกว่ามนุษย์ชอบความสบายระยะสั้น เราอยากจะได้เงินเร็ว อยากจะได้ผลลัพธ์ไว ก็เลยยอมแลกอนาคตกับความสุขชั่วคราวตรงหน้า สมองของเราถูกหลอกด้วยรางวัลเล็กๆ มันเหมือนกับโดนอมยิ้มหลอก หวานแป๊บเดียว แต่ก็ไม่ได้ทำให้โต การคิดแบบนี้นะคะ จึงทำให้คนส่วนใหญ่ติดกับดัก พอไม่ยอมเสียเล็ก ก็เลยเสียใหญ่อยู่ซ้ำๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ขงเบ้งเขาไม่เล่นเกมสั้นแบบนั้น เขาเล่นเกมยาวค่ะและนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงถูกจดจำในฐานะกุนซืออันดับหนึ่ง จำไว้นะคะว่าชีวิตไม่ใช่การหวงทุกเศษสตางค์ แต่มันคือการกล้าลงทุน กล้าเสียเวลา กล้าเสียแรงเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคนอื่น ข้อสี่ รู้จักฟังแบบเล่าปี่ ทำไมบางคนพูดเก่ง แต่ชีวิตก็ไม่เคยไปไหน ก็เพราะมัวแต่พูดจนไม่เคยฟังใครเลยนั่นเอง จำไว้นะคะว่าคนที่ฟังเยอะเท่ากับเข้าใจลึก แต่คนที่เอาแต่พูดสุดท้ายก็โง่ทั้งที่คิดว่าฉลาด ถ้าเกิดว่าไม่ฟังก็พังตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เล่าปี่ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด ไม่ใช่แม่ทัพที่แข็งแรงที่สุด แต่เขามีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ยืนหยัดอยู่ได้ก็คือเขารู้จักฟัง ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรก็ตามนะคะ เขาฟังขงเบ้ง ฟังที่ปรึกษา ฟังทหาร ฟังประชาชน ทุกการตัดสินใจของเขาก็เต็มไปด้วยข้อมูล ไม่ใช่อารมณ์ ไม่ใช่แค่ความคิดของตัวเองเท่านั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้เล่าปี่ไม่ตาบอดในสนามรบและก็ในเกมการเมือง ในชีวิตจริงก็เช่นกันนะคะ เราจะเห็นคนสองแบบ แบบแรกก็คือประชุมทีไรแย่งพูดตลอด คิดว่าตัวเองถูกเสมอ ผลสุดท้ายเป็นยังไงคะ งานพังเพราะว่าไม่เคยฟังไอเดียที่ดีกว่า ส่วนอีกแบบหนึ่งก็อาจจะไม่ได้พูดเยอะ แต่เขาฟังทุกอย่าง เขารวบรวมข้อมูล เขาเข้าใจทุกมุม แล้วเวลาตัดสินใจอะไรก็ตาม ก็จะแม่นยำเหมือนกับยิงเป้าไม่พลาดสุดท้ายเขาก็เลยกลายเป็นคนที่ทุกคนไว้วางใจ แม้แต่ในเรื่องความรักนะคะ บางคนเอาแต่พูด เอาแต่บ่น อีกฝ่ายก็เลยเหนื่อยหน่ายจนถอยห่าง แต่บางคนฟังด้วยใจ ฟังด้วยความเข้าใจ สุดท้ายเขาก็ได้ใจคนแบบที่ไม่ต้องพยายามซื้อเลย ในทางจิตวิทยานะคะ เขาบอกว่าเวลาที่คุณฟัง สมองจะประมวลผลลึกกว่าการพูด การฟังเท่ากับการเก็บข้อมูล ส่วนการพูดเท่ากับการปล่อยของนั่นเอง คนที่พูดอย่างเดียวก็จะหมดไฟตั้งแต่ต้น แต่คนที่ฟังนะคะ เขาก็จะสะสมไพ่ไว้เต็มมือ แล้วก็เลือกลงไพ่ใบเดียวที่ชนะทั้งเกม ถ้าฟังมากก็จะเข้าใจมาก ถ้าเข้าใจมากก็จะตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ นี่แหละค่ะ คือสมการง่ายๆ ที่แยกคนธรรมดาออกจากคนที่เป็นผู้นำ ข้อห้า อย่าใช้อารมณ์ ทำไมบางคนสร้างทุกอย่างมาทั้งชีวิต แต่พังเพียงเพราะว่าแค่คำพูดคำเดียวตอนโกรธ จำไว้นะคะว่าการคุมใจสำคัญกว่าการคุมคน เพราะถ้าเกิดว่าคุณคุมใจไม่อยู่ ทุกสิ่งที่คุณสร้างมาก็อาจจะหายวับไปในพริบตาก็ได้ ซุนกวนคือผู้นำที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความสุขุม ในวันที่เขาโกรธจนไฟลุก เขาเลือกที่จะเงียบ เขาไม่ใช้อารมณ์ตัดสินเกมการเมืองหรือว่าสงคราม นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาอยู่รอด เพราะว่าอารมณ์คือกับดักของคนที่คิดสั้น แต่การควบคุมใจคืออาวุธลับของคนที่มองไกล ในชีวิตจริงก็ไม่ต่างกันค่ะ บางคนทำงานหนักมาเป็นปี แต่เสียงานเพียงเพราะว่าโมโหใส่เจ้านายครั้งเดียว บางคนลงทุนมาอย่างหนัก แต่พอหุ้นตกก็ขายทิ้งเพียงเพราะว่ากลัว ทั้งๆที่อีกไม่กี่เดือนราคาก็กลับมาแล้ว บางคนรักกันมานาน แต่พังเพราะว่าเผลอพูดคำแรงๆตอนที่ทะเลาะกัน ทุกตัวอย่างที่บอกมานี้นะคะ คุณอาจจะสร้างทั้งชีวิตด้วยความพยายาม แต่คุณทำลายทุกอย่างได้ด้วยอารมณ์เพียงเสี้ยววินาที ในทางจิตวิทยานะคะ เขาบอกว่าเวลาที่เราโกรธ สมองส่วนที่ใช้เหตุผลจะดับลงในทันที สมองอารมณ์จะเข้ามาควบคุมเกม นั่นแหละคือเหตุผลที่คนโกรธคิดทีหลังก่อนพูด และนั่นก็คือเหตุผลที่คนโง่พังเพราะว่าใจตัวเองไม่ใช่เพราะศัตรู แต่ถ้าคุณฝึกควบคุมใจ คุณก็จะกลายเป็นคนที่เห็นหมากข้างหน้า คุณไม่รีบตอบโต้ แต่คุณจะรอจังหวะสวนกลับที่คมกว่า นี่แหละค่ะ คือความต่างของผู้นำกับผู้แพ้ ในชีวิตนี้นะคะ ไม่ได้วัดกันที่ว่าใครเสียงดัง แต่วัดกันที่ว่าใครคุมใจได้นานกว่า ข้อหก เลือกคนให้เป็น นี่คือขงเบ้งใช้ในการเลือกม้าเร็ว แต่ไม่เลือกม้าสวย ทำไมบางคนธุรกิจเจ๊งทั้งๆที่มีทีมงานหน้าตาดีโปรไฟล์สวย นั่นก็เพราะพวกเขาเลือกม้าสวยแทนที่จะเลือกม้าเร็ว ขงเบ้งสอนชัดเจนนะคะว่าอย่าดูแค่เปลือกนอก เพราะสิ่งที่ชี้ชะตาของคุณไม่ใช่ภาพลักษณ์ แต่คือผลลัพธ์ที่คนคนนั้นทำได้จริง ขงเบ้งต้องเลือกม้าเพื่อใช้ในศึก ม้าที่วิ่งเร็วจะพาคนไปถึงสนามรบได้ทันเวลา แม้ว่าจะไม่สวย ไม่เด่น ไม่สง่า แต่มันทำงานได้จริง นี่คือหัวใจของการเลือกคนนะคะ อย่าเลือกคนที่แค่พูดจาสวยหรูแต่ไร้ผลงาน อย่าเลือกคนที่ทำงานเก่งแต่ปากแต่ลงมือไม่เป็น เพราะคนแบบนั้นจะไม่พาใครไปถึงชัยชนะได้ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างในที่ทำงาน คุณอาจจะเคยเจอบางคนที่แต่งตัวดี พูดจาคล่องแคล่ว ทำสไลด์สวย แต่พอถึงเวลาลงมือจริง งานกลับไม่เดิน กับอีกคนค่ะ อาจจะดูเงียบๆ ไม่พูดเยอะ แต่สิ่งที่เขาทำก็คือเขาทำงานเสร็จตามเวลาและก็แม่นยำทุกครั้ง แล้วเจ้านายจะไว้ใจใครคะ แน่นอนว่าไว้ใจม้าเร็ว ไม่ใช่ม้าสวย ในความสัมพันธ์ก็เช่นกันนะคะ บางคนพูดเพราะ ยกยอเก่ง แต่ไม่เคยอยู่ในยามที่คุณล้ม บางคนอาจจะไม่พูดหวาน ไม่พูดเยอะ แต่เขาอยู่ตรงนั้นตอนที่คุณต้องการที่สุด ในทางจิตวิทยานะคะ เขาบอกว่าสมองของคนส่วนใหญ่ มักจะถูกหลอกด้วยภาพลักษณ์ เพราะมนุษย์เราตัดสินใจเร็วจากสิ่งที่เห็น นี่แหละค่ะ คือหลุมพรางที่ทำให้คนพลาด จิตวิทยาบอกไว้ว่าเรามักจะประเมินเกินจริงกับคนที่ดูดี แต่ประเมินต่ำเกินไปกับคนที่เงียบหรือว่าหน้าตาดูธรรมดา ขงเบ้งเขาเข้าใจเรื่องนี้ดีนะคะ เขาก็เลยไม่หลงไปกับเปลือกนอก แต่ดูที่ความสามารถจริงๆ นี่แหละค่ะ คือความแตกต่างระหว่างคนธรรมดากับยอดกุนซือ ข้อเจ็ด หาคนที่ต่างจากเรา ทำไมบางคนสร้างทีมแล้วพังทั้งๆที่ทุกคนเหมือนกันหมด นั่นก็เพราะว่าทีมที่เก่งจริงจะต้องเสริมกัน ไม่ใช่ซ้ำกัน จำไว้นะคะว่าคุณไม่ต้องหาคนที่เหมือนคุณ แต่คุณจะต้องหาคนที่เติมเต็มในสิ่งที่คุณไม่มี ไม่อย่างนั้นทีมของคุณก็จะไม่มีวันชนะแน่นอน อย่างเล่าปีนะคะ เขาก็เป็นผู้นำที่จริงใจ แต่เขาอ่อนเรื่องกลยุทธ์ ส่วนขงเบ้งก็จะเป็นมันสมองที่เฉียบคม แต่เขาไม่ใช่ผู้นำที่ลงสนามเอง เมื่อสองคนนี้มารวมกัน จึงกลายเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบ นี่คือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตเลยนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องหาคนที่คิดเหมือนคุณ แต่คุณจะต้องหาคนที่คิดต่าง เพื่อปกปิดจุดบอดของคุณ ทีมจริงๆไม่ใช่กลุ่มคนที่พูดเหมือนกัน แต่คือกลุ่มคนที่เก่งต่างกัน แล้วพากันไปได้ไกลกว่าเดิมนั่นเอง ยกตัวอย่างนะคะ ในธุรกิจ บางคนชอบชวนเพื่อนสนิทที่นิสัยเหมือนกันมาทำงาน ผลก็คือคิดเหมือนกันหมด แก้ปัญหาแบบเดิมซ้ำๆ ธุรกิจก็เลยไม่โต เพราะว่าไม่มีใครเติมเต็มมุมมองใหม่ แต่บางบริษัท ซี อี โอ อาจจะเป็นนักการตลาด เขาก็เลยหาคู่หูที่เก่งด้านการเงิน อีกคนอาจจะเก่งเรื่องของการบริหารคน สุดท้ายทีมนี้ก็แข็งแรง เพราะว่าทุกคนเสริมกัน แม้แต่ความสัมพันธ์ก็เช่นกันนะคะ บางคู่เหมือนกันมากเกินไป ก็เลยกลายเป็นกระจกสะท้อนข้อเสียซ้ำๆจนทะเลาะ แต่บางคู่ต่างกันพอดี อีกคนใจร้อน แต่อีกคนใจเย็น อีกคนฝันไกล แต่อีกคนคุมแผนได้ และผลลัพธ์ก็คือพากันไปได้ไกลกว่าตัวคนเดียวหลายเท่า ในเชิงจิตวิทยานะคะ เขาบอกว่าคนเรามักจะเลือกสิ่งที่คุ้นเคย เพราะว่ารู้สึกปลอดภัย เราจึงชอบคนที่เหมือนเรา คิดเหมือนเรา ทำเหมือนเรา แต่ความปลอดภัยมักจะไม่พาเราไปได้ไกล คนที่เก่งจริงเขาจะกล้าเปิดใจให้คนต่างจากเราเข้ามาในทีม เพราะเขารู้นะคะว่าความต่างเท่ากับจุดแข็งใหม่ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมผู้นำที่ยิ่งใหญ่จึงไม่หาคนที่เหมือนกัน แต่จะหาคนที่เสริมในสิ่งที่ตัวเองขาด ข้อ แปด ใช้จุดอ่อนเป็นพลัง ทำไมบางคนถูกด่าว่าเลว ถูกตราหน้าว่าร้าย แต่กลับยิ่งใหญ่เหนือคนทั้งแผ่นดิน เพราะเขาไม่หนีจุดอ่อน แต่ใช้จุดอ่อนนั้นกลายเป็นพลังที่ใครก็หยุดไม่ได้ โจโฉคือหลักฐานนะคะว่าคุณไม่จำเป็นต้อง perfect คุณแค่ต้องรู้จักเปลี่ยนข้อเสียให้กลายเป็นอาวุธ โจโฉถูกตราหน้าว่าโหดเหี้ยม เลือดเย็น ไร้เมตตา แต่เขาก็ไม่เคยปฏิเสธภาพนั้น เขากลับใช้มันสร้างความเกรงกลัว จนศัตรูไม่กล้าแม้แต่จะหายใจผิดจังหวะ นี่คือความต่างของคนธรรมดากับผู้นำที่ยิ่งใหญ่ คนธรรมดาพยายามซ่อนข้อเสีย แต่โจโฉดึงข้อเสียนั้นขึ้นมา จนกลายเป็นภาพลักษณ์แห่งอำนาจ ยกตัวอย่างในชีวิตจริงนะคะ บางคนอาจจะพูดไม่เก่ง แต่เขาเอาความเงียบมาเป็นจุดแข็ง ใครๆก็เดาไม่ออกว่าเขาคิดอะไรอยู่ ทำให้ทุกคำพูดที่ออกมาหนักจนใครก็ไม่กล้าล้อเล่น บางคนถูกมองว่าเข้มงวด ดุ เด็ดขาด แต่เขาก็ใช้สิ่งนั้นจนกลายมาเป็นแบรนด์ ใครๆก็รู้ว่าถ้าจะทำงานกับเขาจะต้องจริง จะต้องเป๊ะ จะต้องได้ผลลัพธ์ นี่แหละค่ะ คือการเอาภาพลักษณ์ที่คนคิดว่าน่ากลัว กลับมาสร้างความน่าเชื่อถือ จนใครๆก็อยากจะอยู่ข้างๆ แม้แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ บางคนโดนว่าเป็นคนขี้แพ้ อ่อนไหว แต่เขาก็เปลี่ยนความอ่อนไหวให้กลายเป็นพลังแห่งความเข้าใจคน จนสุดท้ายเขาก็ชนะใจคนทั้งชีวิต ด้วยสิ่งที่เคยถูกมองว่าอ่อนแอนั่นเอง ในทางจิตวิทยานะคะ เขาบอกว่าสมองของคนเรามักจะพยายามซ่อนข้อเสีย เพราะกลัวถูกตัดสิน แต่ยิ่งซ่อน คนอื่นก็ยิ่งเห็นว่ามันคือจุดด้อย แต่เมื่อคุณยอมรับแล้วก็ใช้มันให้เป็นประโยชน์ จุดอ่อนก็จะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณต่างออกไป นี่คือหลักการที่เรียกว่าการตีกรอบใหม่ ข้อเสียที่เคยเป็นบาปก็อาจจะกลายเป็นแบรนด์ และแบรนด์นั้นก็คืออำนาจที่ใครก็ปลอมไม่ได้ จำไว้นะคะว่าคุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ คุณไม่จำเป็นต้องถูกทุกเรื่อง แต่คุณจะต้องรู้จักใช้สิ่งที่คนมองว่าเป็นข้อเสีย ให้กลายเป็นพลังของคุณนั่นเอง ข้อ เก้า สร้างภาพลักษณ์ให้เป็น ทำไมบางคนเก่ง แต่ไม่เคยดัง ทำไมบางคนไม่เก่งเท่าไหร่ แต่คนทั้งโลกยอมรับ เพราะโลกนี้นะคะ ไม่ได้ตัดสินที่ความจริง แต่ตัดสินที่ภาพลักษณ์ที่คุณสร้างขึ้นมา ไม่ฟังก็เท่ากับพังตั้งแต่ยังไม่เริ่ม อย่างโจโฉนะคะ เขาคือกุนซือที่เข้าใจเกมนี้ดีกว่าใคร เขารู้ว่าโลกไม่ได้สนใจแค่สิ่งที่คุณเป็น แต่โลกสนใจว่าคุณทำให้คนอื่นมองเห็นคุณแบบไหน เขาสร้างภาพลักษณ์ของความเด็ดขาด โหดเหี้ยม ไม่ลังเล แม้ว่าบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้โหดอย่างที่พูดถึงกัน แต่เพราะว่าภาพลักษณ์นั้นถูกส่งต่อ มันก็เลยกลายเป็นเกราะกำบัง ทำให้ศัตรูหวาดกลัวก่อนที่ดาบจะออกจากฝักด้วยซ้ำ นี่คือพลังของภาพลักษณ์นะคะ มันทำให้คุณไปถึงชัยชนะได้ โดยที่คุณยังไม่ต้องลงสนามเลย ยกตัวอย่างในชีวิตจริงนะคะ คุณอาจจะเก่งกว่าคนอื่น แต่ถ้าคุณไม่มีภาพลักษณ์ คนก็จะไม่เชื่อ บางคนพูดไม่เก่ง แต่แต่งตัวดี พรีเซนต์ชัด ภาพลักษณ์ดูน่าเชื่อถือ สุดท้ายเจ้านายก็เลือกเขาไม่ใช่คุณ ในธุรกิจนะคะ อย่างสินค้าธรรมดา แต่สร้างภาพลักษณ์ให้ดูหรู ก็สามารถขายได้แพงกว่าสินค้าที่ดีกว่าแท้ๆ เพราะลูกค้าเขาไม่ได้ซื้อแค่สินค้า แต่เขาซื้อภาพที่คุณทำให้เขาเชื่อนั่นเอง หรือแม้แต่ในความสัมพันธ์ก็ตาม บางคนสร้างภาพว่าเป็นคนที่จริงใจ มีเสน่ห์ดูน่าเชื่อถือ แม้ว่าจะไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ แต่เขากลับได้ใจคนเร็วกว่าคนที่ดีจริง แต่ไม่เคยแสดงออก ในทางจิตวิทยานะคะ เขาบอกว่ามนุษย์เราจะตัดสินคนภายในไม่กี่วินาที จากสิ่งที่เห็นมากกว่าสิ่งที่เป็น นี่เรียกว่า first impression effect ก็คือผลสะท้อนจากภาพแรกที่เรารับรู้ แล้วก็ภาพแรกมันก็จะฝังอยู่ในสมองเราอย่างยาวนาน แม้ว่าความจริงจะไม่ตรงก็ตาม นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่คนเก่งจริงๆบางคน แต่ไม่รู้จักสร้างภาพลักษณ์ ก็เลยถูกมองข้าม ส่วนบางคนเก่งแบบครึ่งๆกลางๆ แต่สร้างภาพลักษณ์เป็นนะคะ เขากลับก้าวหน้าเร็วกว่าคนที่เก่งกว่าด้วยซ้ำ จำไว้นะคะว่าโลกแห่งความจริงไม่ได้ยุติธรรมกับคนที่เก่งที่สุด แต่จะเข้าข้างคนที่สามารถสร้างภาพลักษณ์ได้ชัดเจนที่สุดนั่นเอง ข้อสิบ ใช้จิตวิทยาเป็น ทำไมบางคนไม่ต้องลงมือสู้ แต่ก็ทำให้ทั้งห้อง ทั้งองค์กร ทั้งคู่แข่งสั่นสะเทือนได้ นั่นก็เพราะเขารู้จักการใช้จิตวิทยา คำพูดเดียวบางทีนะคะ ก็สามารถแทงลึกยิ่งกว่าดาบเป็นพันเล่มได้ อย่างโจโฉนะคะ เขาไม่ได้ชนะเพราะว่ามีทหารมากที่สุด ไม่ได้ชนะเพราะว่าแข็งแรงที่สุด แต่เขาชนะเพราะว่าเข้าใจคน เข้าใจจิตวิทยา กดขวัญศัตรูได้ เขาใช้คำพูดปลุกใจทหาร เขาใช้การเลือกจังหวะเงียบ หรือการแสดงออกเพียงเล็กน้อยที่ทำให้ทั้งก๊กสั่นสะท้าน นี่คืออำนาจของคำพูดและจิตวิทยา มันไม่ใช่แค่การพูดเก่ง แต่มันคือการเข้าใจว่าอีกฝ่ายคิดอะไร รู้สึกอะไร และก็กลัวอะไร แล้วก็ใช้มันเป็นอาวุธนะคะ ในทางจิตวิทยานะคะ เขาบอกว่าคำพูดนั้นมีพลังเพราะว่ามันกระทบสมองอารมณ์โดยตรง สมองส่วนนี้จะตอบสนองเร็วกว่าเหตุผล นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่ว่าบางครั้งคำพูดสั้นๆ ทำให้เราจำตลอดทั้งชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคำที่สร้างแรงบันดาลใจ หรือว่าคำที่ทำร้ายใจที่สุด โจโฉเข้าใจตรงนี้ดีค่ะ เขารู้ว่าไม่ต้องลงดาบทุกครั้ง แต่ลงคำพูดที่ตรงจุด ก็สามารถทำให้คนทั้งก๊กเคลื่อนตามใจเขาได้ ข้อ สิบเอ็ด สร้างความสัมพันธ์ที่ดีมากกว่าสร้างศัตรู ทำไมบางคนสู้มาทั้งชีวิตก็ไม่เคยชนะ นั่นก็เพราะเขาหมดแต่สร้างศัตรู จนไม่มีมิตรเหลืออยู่ข้างกาย ซุนกวนสอนชัดเลยนะคะว่าก่อนจะรบจะต้องลองเจรจา เพราะการมีมิตรเพิ่มหนึ่งคน บางทีมีค่ามากกว่าการชนะศึกพันครั้ง ซุนกวนคือกษัตริย์ผู้รอบคอบ เขาไม่ได้อยากจะมีชื่อเสียงว่าเป็นนักรบที่ฆ่าล้างศัตรู แต่เขาเลือกที่จะเจรจาสร้างพันธมิตร ลดศัตรูเพิ่มมิตร เพราะเขารู้ค่ะว่าสงครามจริงๆแล้วนั้น ไม่ใช่แค่ในสนามรบ แต่คือการบริหารคน การเก็บแรง แล้วก็การใช้มิตรให้เป็นกำลัง นี่คือความต่างของผู้นำอัจฉริยะกับผู้นำที่คิดสั้น ยกตัวอย่างนะคะ อย่างในที่ทำงาน บางคนชอบเอาชนะทุกเรื่อง ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานไปทั่ว สุดท้ายก็ไม่มีใครอยากจะร่วมทีม แต่บางคนเลือกที่จะสร้างสัมพันธ์ ช่วยเหลือ สื่อสาร เวลามีปัญหาก็ทุกคนพร้อมช่วยเขากลับ ผลลัพธ์ก็คือเขาโตเร็วกว่า เพราะว่าไม่ได้สู้อยู่คนเดียว ในธุรกิจนะคะ บางคนคิดแต่จะแข่งขัน ลดราคา กัดกันแทบตาย แต่บางคนเลือกที่จะจับมือคู่แข่ง แบ่งตลาดกันสร้างโอกาสร่วมกัน สุดท้ายเขาก็ทำกำไรได้ทั้งคู่ ในขณะที่คนอื่นเจ๊ง ในทางจิตวิทยานะคะ เขาบอกว่ามนุษย์เราสมองของเรามักจะถูกครอบงำด้วยอีโก้ เราชอบเอาชนะมากกว่าที่จะหาทางอยู่ร่วมกัน แต่การเอาชนะมักจะสร้างศัตรู การหาทางร่วมมือมักจะสร้างพลัง นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่ซุนกวนไม่รีบรบ เพราะเขารู้ค่ะว่ากำลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากการฆ่าศัตรู แต่มาจากการมีคนข้างกายที่พร้อมจะลุกขึ้นสู้ไปด้วยกัน จำไว้นะคะว่าชีวิตไม่ใช่เกมที่คุณจะต้องมีศัตรูเยอะถึงจะยิ่งใหญ่ได้แต่คือเกมที่คุณมีมิตรแท้เยอะพอที่จะพาคุณไปถึงฝั่งฝันได้นั่นเอง ข้อ สิบสอง อย่าดูถูกคนเงียบ ทำไมบางคนดูธรรมดามาก ดูเงียบๆไม่พูดไม่จา แต่พอถึงเวลาจริง เขากลับเป็นตัวเปลี่ยนเกมทั้งชีวิต จำไว้นะคะว่าอย่าดูถูกคนเงียบ เพราะคนที่ไม่พูด บางทีคิดลึกกว่าที่คุณเคยจินตนาการ อย่างเล่าปี่นะคะ เขาไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุด ไม่ใช่คนที่ออกคำสั่งเสียงแข็งที่สุด เขาเป็นคนที่เงียบ สุขุม ไม่เร่งรีบ แต่ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยพลัง คนที่พูดเยอะมักจะเผลอเปิดไพ่ทั้งหมดตั้งแต่ต้น แต่เล่าปี่เขาเลือกที่จะเก็บเงียบ และพอเขาขยับเพียงครั้งเดียว ทั้งสนามก็ต้องสั่นสะเทือน นี่แหละค่ะ คือพลังของความเงียบ มันไม่ใช่การอ่อนแอ แต่มันคืออาวุธที่ซ่อนอยู่ ยกตัวอย่างอย่างในที่ทำงานนะคะ คุณอาจจะเจอคนที่ประชุมทีไรก็พูดนำทุกครั้ง อธิบายยาวเป็นชั่วโมง แต่สุดท้ายงานก็ไม่เดิน ในขณะที่อีกคนเงียบไม่ค่อยพูด แต่พอเขาเสนอความคิดเห็นสั้นๆ ทุกคนในห้องเงียบฟัง เพราะว่าสิ่งที่เขาพูดออกมานั้น แม่นยำ ชัดเจน และก็ทำได้จริง หรืออย่างในธุรกิจก็ตาม บางเจ้าของชอบโฆษณาเสียงดัง โชว์ใหญ่โต แต่พอส่งของจริง คุณภาพกลับไม่ถึง ส่วนอีกเจ้าหนึ่งไม่ต้องพูดเยอะ ไม่สร้างภาพ แต่ทำงานเงียบๆ ส่งผลงานให้ชนะใจลูกค้า แล้วสุดท้ายใครอยู่รอดคะ ไม่ใช่คนที่เสียงดัง แต่คือคนที่ทำได้จริง ในทางจิตวิทยามนุษย์นะคะ เขาบอกว่า สมองเรามักจะตีค่าความเงียบต่ำเกินไป เรามักจะคิดว่าคนที่เงียบเท่ากับไม่มีอะไร แต่ความจริงแล้วสมองของคนเงียบนั้น มักจะทำงานหนักกว่าที่เราเห็น เขาเก็บข้อมูล ฟังมากกว่า พูดน้อยกว่า และผลก็คือ เขามีข้อมูลเต็มมือ และก็พร้อมที่จะใช้เมื่อถึงเวลา นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคนเงียบ บางครั้งถึงกลายเป็นคนที่คุมเกม โดยที่ไม่ต้องเปลืองเสียงแม้แต่คำเดียว จำไว้นะคะว่าอย่าดูถูกคนเงียบ เพราะความเงียบคือสนามฝึกที่ทำให้เขาคมกว่าใคร เสียงที่ดังที่สุดไม่ใช่พลัง แต่ความเงียบที่แม่นยำนั่นแหละคืออาวุธที่อันตรายที่สุด และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะนะ